สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ รถตอนเดียวปีใหม่นะคะสำหรับคันนี้จะเป็น ISUZU D-MAX เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว S โฉมพลิโลกนะคะ ลูกค้าท่านใดที่หารถปีใหม่ๆนะคะ ออกรถไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย มีอุปกรณ์ครบพลอยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันค่ะ ว่าคันนี้เขามีอุปกรณ์ออปชั่นอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เป็นล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตู้ใหม่นะคะอลูมิเนียม สองเมตรสิบ เลยนะคะ จดลงลักษณะสำเนาให้ถูกต้องเรียบร้อยพร้อมวิ่งงานนะคะ ลูกค้า นี่ มีรถไปใช้พร้อมวิ่งงานเลย อุปกรณ์ก็แต่งให้ครบ แถมยังมีเงินทำทุนให้อีก ห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้ากับคันนี้ก็คือเราทำความสะอาดนะคะ เพราะรถเพิ่งเข้ามาเลย ภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ คันนี้นี่ค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นั่งได้สามคนเลยนะคะ เบาะเขาใหญ่นะคะ เบาะด้านข้าง หกเกียร์นะคะ ลูกค้ามีวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีพร้อมเลย แอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อพลอยไม่ได้เลยนะคะ
ของเดือนรอมฎอนพี่น้องทราบไหมครับว่านั่นคือ
เลขไมล์อยู่ประมาณสามหมื่นแปดพัน
เวลาเริ่มต้นของหลัก
นะคะลูกค้า พลอยตกใจเลยนะคะ เมื่อกี้เสียงขึ้น สำหรับคันนี้นะคะ ISUZU D-MAX เครื่องสาม อ่า เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัว S ระบบไฟฟ้า ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อนต่อเดือนประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เจ็ด ปีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามพลอยได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ลิงก์ YouTube นะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ